สวัสดีค่ะพวกเรากลุ่ม A นะคะ สถานที่ที่พวกเราเลือกไปนะคะ นั่นก็คือร้านอาหารค่ะ ซึ่งเราเลือกมา 2 ร้านด้วยกันนะคะ ร้านที่ 1 มีชื่อว่าร้าน My Porch ค่ะ
สวัสดีครับ ร้านMy Porch ป่ะครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อร้านอยู่ที่ไหนอะครับ
อยู่ในซอยสุขุมวิท39ค่ะ จากปากซอยมา200 เมตรอยู่ขวามือ
อ๋อ มีที่จอดรถไหมครับ
มีค่ะ
โอเคครับแล้ว เปิดปิดกี่โมงอะครับ
เปิด7 โมงถึงเที่ยงคืนค่ะ
แล้ว
สามารถเดินทางไปทางไหนได้บ้าง
จะเดินทางไปทางไหนได้บ้างครับจากสุขุมวิทตรงนั้นนะครับ
มีรถไฟ
หมายถึงยังไงคะ
มีรถอะไรผ่านไหมคะหรือมี BTS หรือเปล่า
อ๋อมี BTS ค่ะ
ใกล้ใกล้ BTS พร้อมพงษ์ใช่ไหมครับ
โอ๊ย
ค่ะ
โอเคครับแล้ว สามารถถ่ายรูปและดูวิดีโอได้ไหมครับถ่ายวิดีโอได้ไหมครับ
ถ้าเกิดว่าจะไปถ่าย
หมายถึงยังไงคะ
ถ้าเกิดว่า
สามารถถ่ายและวิดีโอถ่ายรูป
จะไปทำงานอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่าจะเข้าไปทำงานเกี่ยวกับแบบถ่ายวิดีโออย่างเงี้ย สามารถถ่ายได้ไหมคะทำงานอะ
อ๋อ น่าจะได้ค่ะ คือทำวิดีโอทำงานนะคะเป็น
ค่ะ แล้ว ถ้าเกิดว่าเราจะเข้าไปถ่ายวิดีโอนี้ต้อง ทำเรื่องอะไรไหมคะหรือว่าเข้าไปถ่ายได้เลย
อ๋อตอนนี้ทางนี้เจ้าของร้านไม่อยู่อะค่ะ เดี๋ยวค่อยโทรกลับมาใหม่ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชมพูนุชโคสิทธิ์วานิชค่ะ
ดิฉันนางสาวอารยา จันวรรณเจริญค่ะ
สำหรับร้านแรกที่เราจะไปกันวันนี้คือร้านอะไรคะ
ร้าน My Porch ค่ะ ร้าน My Porch ตั้งอยู่ที่สุขุมวิท39 ค่ะ
ค่ะนั้นเราไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ร้าน My Porch นะคะ My Porch Restaurant เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นสไตล์อิตาเลียนค่ะ แล้ววันนี้เราจะมาดูนะคะว่าร้านอาหารมีบริการ หรือว่าอาหารที่อร่อยอย่างไรค่ะ ตามมาเลยค่ะ
All alone, just the beat inside my soul. Take me home.
หน้าร้านก็มีเมนูให้ดูนะคะ
Uncontrolled, I know what it feels like. Come on, make me feel alive.
สวัสดีค่ะ
ค่ะไม่ทราบว่ามีมากี่ที่คะ
สี่ค่ะ
ถ้างั้นเชิญข้างในเลยค่ะ เชิญชั้นสองนะคะ
ก็จะมาสั่งอาหารกันนะคะ มีเมนูอะไรแนะนำบ้างคะ
ก็จะมีถ้าจะอร่อยก็ไม่ไตโกะอะค่ะก็จะมีไข่ปลาแล้วก็จะมีเห็ดอะค่ะก็จะอร่อย
อ๋อ
ไม่ไตโกะ ส่วนใหญ่เขาก็จะชอบกันไม่ไตโกะแล้วก็จะเป็น คาโบนาร่าเขาก็ชอบกันนะคะแต่คนชอบอะ
ค่ะ
ชิมอัพพลากาคืออะไร
คืออะไรอะคะ
ชิมอะพารากัสก็จะมีกุ้งอะค่ะเขาสับละเอียดแล้วก็จะเป็น ซอสคล้ายๆซอสสีแดงๆอะค่ะ
ซอสมะเขือเทศ
ใช่ค่ะมาคล้ายๆกัน แล้วก็จะมีเขาเรียกอะไรนะหน่อไม้ฝรั่งอะค่ะมันก็จะอยู่ด้วยกันนะคะ
เอา แบบเป็นเซตอย่างเงี้ยมีไหมคะ
ก็จะเป็นเนี่ยค่ะก็จะมีอยู่ในเซตด้วยกัน
ถ้าสั่งไอ้นี่แล้วก็
ใช่ค่ะ
รวม
รวมด้วยค่ะเนี่ยค่ะแล้วก็จะมีรวม
รวมน้ำด้วย อ๋อค่ะ งั้นเอาสปาเกตตี้คาโบนาร่า
คาโบนาร่านะคะ เล็กหรือใหญ่คะ
ใหญ่ค่ะ เอาน้ำอะไรดี
น้ำ น้ำอะไร
น้ำเซตหนึ่งนี้ได้แก้วหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็จะมีน้ำแอปเปิ้ลน้ำสับปะรดแล้วก็จะเป็น orange น้ำส้มค่ะ
เอา
อะไรดี
แอปเปิลค่ะ ค่ะงั้นสั่งแค่นี้ก่อนค่ะเดี๋ยวสั่งอีกทีขอบคุณค่ะ
แล้วสักครู่นะคะ
Are you alive?
นี่ก็คือหน้าตาของหวานที่อยู่ในชุดนะคะ ก็ โอเคดีค่ะ จากที่เราเข้าใช้บริการร้าน My Porch ก็
My Porch
เท่าที่ดูลักษณะของสถานที่ ความสะอาดถูกสุขอนามัยดีนะคะ แล้วก็ การตกแต่งร้านเป็นสีโทนอบอุ่น
เรียบง่ายค่ะ แล้วก็ น่านั่งสดใสดีค่ะ
ร้านจะเป็นร้านสองชั้นนะคะ
ภายนอกจะมีเป็นระเบียงเล็กๆค่ะ แล้วก็บุคลิกภาพการแต่งกายของพนักงานนะคะ ก็สะอาดเรียบร้อย พนักงานยิ้มแย้มแจ่มใสดีค่ะ แล้วก็หมั่นดูแลเป็นระยะระยะ
ภายรวมก็ถือว่าโอเคค่ะ
No, for real. Ask your grandpa, can I have his hand-me-down? Velour jumpsuit and some house slippers. Dookie brown leather jacket that I found. Dig it. I had a broken keyboard.
ค่ะ จะสอบถามว่า เออร้านตั้งอยู่ที่ไหนเหรอคะ
Hello, my ace man, my mellow. John Wayne ain't got nothing on my fringe game.
มีสามารถเดินทางไปทางไหนได้บ้างอะคะ
Cool, sell those. The sneakerheads will be like,
BTS ก็ได้ค่ะ
BTS ลงสถานีอะไรคะ
สถานีสยามค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ ลงทางออกที่สองอะค่ะเชื่อมเข้าสยามเซ็นเตอร์
อยู่
แล้วก็
แล้ว
ขึ้นบันไดเลื่อนมาชั้นสี่
อ๋อแล้วมีรถประจำมีรถโดยสารประจำทางไหมคะ
อะไรนะคะ
มีรถโดยสารประจำทางไหมคะรถเมล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะมีสถานีที่ผ่านทราบไหมคะ
ทราบว่าอยู่แถวไหนอะคะ
เออตอนนี้อยู่แถวดอนเมืองอะค่ะ
Come up, thank your granddad or donate in that plaid button up shirt.
ดูนะ คะ
'Cause right now I'm up in her stunting. I'm at the Goodwill, you can find me in the. I'm not stuck on searching in the section. Your grandma, your auntie, your mama, your mammy. I'll take those flannel zebra jammies secondhand and rock that motherfucker. They built a onesie with the socks on that motherfucker. I hit the party and they stop in that motherfucker. They be like, oh, that Gucci, that's hella
ฮัลโหล สวัสดี
ค่ะ
I'm like,
ค่ะ
ค่ะ
yo, that's $50 for a t-shirt.
ติดต่อเรื่องอะไร คะ
Limited edition, let's do some simple edition.
เออ จะสอบถามอะค่ะว่าสามารถเดินทางไปทางไหนได้บ้างอะคะ
นั่ง BTS มาสะดวกไหมคะ ตั้งที่จากหมอชิตมาก็มาลงสยามเลยอะค่ะ
ก็คือนั่งรถโดยสารประจำทางลงอนุสาวรีย์แล้วต่อ BTS ไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อนุสาวรีย์ก็ได้หรือว่าหมอชิตก็ได้อะค่ะ
เวลาเปิดทำการกี่โมงอะคะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลได้ยินไหมคะ ฮัลโหลได้ยินไหมคะ
ไม่ค่อยได้ยินเสียงเลยอะค่ะ
เวลาเปิดทำการกี่โมงคะ
10 โมงถึง4 ทุ่มค่ะแต่ว่าร้านออเดอร์ 3 ทุ่มครึ่งค่ะ
อืมมีที่จอดรถหรือเปล่าคะ
ค่ะ
มีที่จอดรถหรือเปล่าคะ
ที่จอดรถมีค่ะ
จอดตรงไหนอะคะ
ที่จอดรถของห้างอะค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าของเราอยู่ในห้างนะคะ
และ ค่ะรับจัดเลี้ยงไหมคะ
อะไรนะคะ
รับจัดเลี้ยงไหมคะ
จัดเลี้ยงต้องติดต่อทาง marketing นะคะ เพราะว่าทางร้านจะไม่ได้เป็นคนรับงานนะคะต้องติดต่อผ่าน marketing เลยค่ะ
อาหารที่ร้านเป็นสไตล์แบบไหนเหรอคะ
ค่ะ เป็นไทยฟิวชั่นค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวนภัสวรรณ กปิตถัยค่ะ
ดิฉันนางสาวสารุจี แก้วละมุลค่ะ
และแล้วก็มาถึงร้านที่สองของเรากันแล้วนะคะ
ร้านที่เราเลือกมามีชื่อว่าร้านอะไรคะ
ร้าน Petite Audrey Cafe and Bistro ค่ะ
ร้าน Petite Audrey Cafe and Bistro ตั้งอยู่ที่ชั้น 4 สยามเซ็นเตอร์ค่ะ
ค่ะ ไปรับชมกันได้เลยค่ะ
Life is going on, this is a brand new day.
Feels like a brand new day.
Ooh, yeah.
And we made it. That's right.
This is a brand new day.
Let's dance and celebrate. Come on. Let's go.
This is a brand new day.
Yeah.
This is a brand new day.
Yeah. And we taking off. It's a brand new day, so thank God. The world ain't end, so we ain't gon' stop the celebration. Tonight we rock. Woke up in the morning feeling like a brand new man, 'cause the sun still shines, the world ain't end.
สวัสดี ค่ะดิฉัน นางสาวจีราวัฒน์ แสงจันทร์
ดิฉันนางสาวพรรณิภา ลิ้มเจริญค่ะ
สำหรับการเก็บรวบรวมข้อมูลของร้าน All Day นะคะ มีดังนี้ ลักษณะของสถานที่ ความสะอาด การแต่งกาย ร้าน All Day ให้บริการอาหารไทยยุโรป คอนเซ็ปต์ในการตกแต่งร้านสไตล์ French Contemporary Vintage ซึ่งเป็นที่มาของชื่อร้าน โดยการตกแต่งใช้โทนสีขาวดำ สลับกับโทนสีฟ้าพาสเทล ให้ความเรียบหรู ผสมความสบายตา ส่วนความสะอาดได้มาตรฐานน่าใช้บริการค่ะ
ค่ะสำหรับบุคลิกพนักงานการแต่งกายและทรงผมนะคะสำหรับการแต่งกายพนักงานทั้งผู้หญิงและผู้ชายจะแต่งกายด้วยชุดสีกรมเข้ม ผู้หญิงจะรวบผมขึ้นไป มีที่คาดผมและตรงเอวมีที่คาดเอวสีขาวค่ะ พนักงานมีบุคลิกภาพที่ดีทั้งการเดินและการยืนค่ะ ส่วนเรื่องของการใช้เสียงและการใช้ภาษาขณะการให้บริการนะคะ เสียงมีน้ำเสียงพูดที่ชัดเจน เวลาสอบถามข้อมูล เช่น เมนูอาหาร สามารถสื่อสารได้ดี แต่พนักงานไม่ค่อยมีรอยยิ้มเท่าที่ควรค่ะ
You talk dirty to me. Talk dirty to me.
สถานที่ที่พวกเราประทับใจนะคะ นั่นก็คือร้าน My Porch ค่ะ พวกเราประทับใจนะคะ ทั้งในเรื่องการบริการของพนักงานค่ะ รอยยิ้มนะคะที่พนักงานต้อนรับเราตั้งแต่เราเดินเข้าร้านถึงขั้นตอนในการรับออเดอร์ค่ะ ให้คำแนะนำถึงอาหารต่างๆ แล้วก็ข้อมูลต่างๆที่อย่างดีเลยนะคะ เราไม่สะดวกในเรื่องไหนต้องการอะไร พนักงานนะคะ ยินดีที่จะช่วยเหลือเราตลอดเวลาและหยิบยื่นข้อมูลนั้นมาให้เราตลอด และสำหรับร้านที่พวกเราไม่ประทับใจอย่างมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือร้านปอติสออเดย์ค่ะ ร้านนี้นะคะเมื่อเราเข้าไปใช้บริการพนักงานต้อนรับนะคะ ไม่มีรอยยิ้มในน้ำเสียงและ สีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ รวมไปถึงการรับออเดอร์นะคะ ที่เวลาเราต้องการข้อมูลอะไรก็แล้ว แต่พนักงานทำสีหน้าไม่พอใจและเหมือนไม่เต็มใจที่จะให้บริการค่ะ เมื่อรับออเดอร์เสร็จนะคะ แย่ไปกว่านั้นก็คือเดินไปหาพนักงานอีกกลุ่มหนึ่งแล้วก็มองด้วยสายตาที่อาจจะดูถูก หรือว่าอะไรก็แล้วแต่อาจจะนึกว่าเราไม่มีเงินที่จะมารับประทานอาหารในที่แพงๆอย่างนี้หรือเปล่า จับกลุ่มนินทานะคะ ให้พวกเราได้ยินค่ะ ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่แย่มากๆเลยนะคะสำหรับพนักงานบริการค่ะ และที่แย่ไปกว่านั้นนะคะ เมื่อเราต้องการ สิ่งของต้องการอะไรเพิ่มเติม เรียกใช้พนักงาน พนักงานก็จะทำสีหน้าเบื่อหน่ายไม่พอใจเหมือนไม่อยากให้บริการไม่ค่อยเต็มใจมากนักค่ะ
Gotta
สิ่งที่ควรจะปรับปรุงสำหรับร้านปอติดออเดย์นะคะ นั่นก็คือไม่ควรจะวิพากษ์วิจารณ์ลูกค้านะคะ ให้ลูกค้าได้ยินหรืออาจจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรก็แล้วแต่นะคะ และควรจะต้อนรับลูกค้าให้คำแนะนำลูกค้าด้วยรอยยิ้มนะคะ ในน้ำเสียงแล้วก็ด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสเต็มใจที่จะให้บริการค่ะ และต้องเข้าใจถึงลูกค้าและเห็นใจลูกค้าในการให้บริการด้วยค่ะ
What? I don't understand. <laughs>